เฒ่าก็สร้างมันลูกหลานเลยเฒ่าก็สร้างมัน แล้วยังบ่ทันฮอดก็ให้สู้ๆเอาเด้อตั้งใจเอาเด้อพี่น้อง พี่น้องลูกหลานสุผู้สุคนไผฮอดแล้วก็ ยายอ้วนเปิดเพลงเสียงดังซะเด้อ ไม่ใช่เวลานะคะ สู้ๆกันแบบนี้ เพื่อนครบแล้วก็มาเก็บนาทีเก็บปันใดก็บ่ แล้วจักเทื่อ เก็บมาจากว่าจากเดือนก็บ่แล้วมาหลายเดือนแล้วจะเป็นปีแล้ว ยายอ้วนจะเป็นปีแล้ว เล่นใหม่ๆก็บ่รู้เรื่องดอกพี่น้องเล่นใหม่ๆก็กลับบ่ทัน ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนยังบ่ทันได้ครบ สุผู้สุคนก็ขอโทษขออภัย ว่าเป็นอีหยังเนาะ ตรวจญาติพ่อของบ่ดีก็เลยบ่อยากไป ก็เลยบ่อยากไปเด้อพี่น้อง เว้านั่นเว้านี่กัน ก็เลยบ่ค่อยมักปานใดก็พอดี อัน น้องไส้เฒ่าแก่เขาขายเครื่องมือให้ก็มีนั่นมา ไม่ นั่นไม่นี่มาส้มนิดๆหน่อยๆเพราะเป็นกระแส <laughs> แล้วก็ส่งนั่นส่งนี่แม่นสิสายสิหยังกะสิตื่นสายตื่นหยังกะเพราะว่านอนดึกแม่นบ่พี่น้อง บ้าหรือติกินอีสานมีหมด สิกินไต่ก็มีครบทุกอย่างซุแนว บางบอนสวนลุมอาหารสวนรวมอาหาร มี <laughs> เป็นมากเป็นมากอันแลนตั้มหน้าตั้มหลังได้บ่ได้ บ่ อ่อนพ่อใหญ่พาไปอ่อนพ่อใหญ่ อ่อนให้พ่อใหญ่พาไปนะคะ ช่วงที่เฮาบ่ทันได้ผ่านเฮาก็ต้องไล่ไปก่อน ไล่ทุกมื้อไล่ทุกมื้อ ไล่ทุกมื้อ ลงคลิปให้นอกนั้นก็ดีหมดน่ารักหมดทุกคนครูอาจารย์น่ารักหมดทุกคนนะคะ ยายอ้วนเคารพหมดทุกคนครูที่สอนให้ครบ 5,000 กับ 60,000 นาที 60,000 นาทีหาเพื่อนก็บ่ยากเท่าอันหานาทีดอกพี่น้องคนก็มาตอบเราเหมือนกัน มาตอบกดตอบเราเหมือนกัน เราไปกดไลค์ไปคอมเมนต์ให้เขาก็ตอบเว้าเรื่องจริงบางเทื่อเขาไปคอมเมนต์ให้ตั้งหลายเทื่อเขาก็บ่มีเวลากับแม่นอยู่แต่ว่าบางเทื่อ เขาไปคอมเมนต์ ข้างขวาเขาก็บ่ค่อยปวดปานใดดอกสิปวดมาข้างซ้ายสิเป็นซ่าๆแน่อยู่ข้างซ้ายเนี่ย ก็ไม่รู้อักเสบลงไป ทั้งแก้ปวดทั้งแก้อักเสบ กินยาหลายหรือว่าสิเป็นแต่บ่จักเป็นเกี่ยวกับไตบ่ เป็นหน่อย ส่งยาก เป็นมาก ส่ง อันเป็นแห้งอักเสบลงไป ทั้งแก้ปวดทั้งแก้อักเสบ กินยาหลายหรือว่าสิเป็นก็บ่จักเป็นเกี่ยวกับไตบ่มาให้จักนิดจักหน่อย ว่าเฮาอันขยันเฮ็ดงานเขาก็ส่งนั่นส่งนี่มาให้เนาะ ยายอ้วนมื้อนี้ช่วงบ่ายบ่ค่อยมีเวลาปานใดบ่ค่อยมีเวลาซักผ้าพี่น้อง ซักผ้าผ้าหลายก็เลยใช้เวลาหลายแหน่จักหน่อยหลาย2,000อยู่ดอก 2,000 กว่าพุ่นล่ะ มีพี่น้องมีส่วนขอบคุณค่ะ อันรู้สึกว่าเหี่ยวสิขุ่นๆนะเลยให้ผู้ใหญ่เอายามาให้กินจักแก้วหนึ่งเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด สู้กันไป บ่ค้านดอกลูกหลานเอ้ยบ่ค้านดอกคอยเฮ็ดคอยทำยายก็เอามาปรับปรุงช่องเจ้าของให้มันดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญก็อย่าลืมไปว่า อันนี้เลย บ้านใดยังไปบ่ทันฮอดขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ บ้านไหนไปยังไม่ถึงก็จะพยายามไปให้มาจนสิเป็นปีแล้วก็ยังบ่ทันพ้ออยู่ยังบ่ทันได้พ้ออยู่ ก็สิหาต่อไปล่ะจ้าหา สู่ต่อไป อย่าลืมเด้อออกมาไลฟ์สดถ้าผู้ใด อันยังบ่ทันผ่านนะ ต้องออกมา <laughs> เป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะจังหน่อย เป็นอัลไซเมอร์ <laughs> อัลไซเมอร์เด้อพี่น้องเอ้ยเวียกงานเสียมกุดขี่ว่าซั่น เว้าบ่ม่วนเว้าแบบนี้เว้าแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรเนาะเว้ามาแต่เกิดเนาะ <laughs> ในบ้านก็บอกเพื่อนหมดทุกคนค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ ยายอ้วนยินดีต้อนรับมันก็บ่ได้ขาดมันก็บ่ได้เป็นหยังแล้ว มันขาดอยู่ตัวเดียวนี่แหละคือหน้าที่ จะไปมาหายากหาเย็นหายากหลายซ้ำคนบ่ทันจบดอกพี่น้อง <laughs> คนบ่ทันจบนี่หลายแห้ง หลายคักๆโอ้ยคันหัว หลายคักหลายแน่แล้วคนบ่ทันจบนี่ ต้องเฮ็ดให้มันเต็มที่ อย่าค้านอย่าค้านอย่าค้านลูกหลานแล้วหาเขาเป็นไปได้แล้วหาเขามีรายได้คือหมู่เพิ่น บางนี่แหละ4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงนี่ตากผ้าแล้วเพราะว่าซักแล้วก็ต้องแช่น้ำยาก่อนเนาะ บ่แช่น้ำยามันก็แข็งผ้ามันแข็งยังถือค่ะคุณเรืองขอบคุณค่ะมาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้องสุผู้สุคน พี่ๆน้อง2-3 ปีก็สิได้อันนั้นอีกละคนเฒ่าอีกละ อ๋อ แมนจ้า สุรินทร์ด้วยกำเนิดเกิดอยู่ สู่ต่อไป อย่าลืมเด้อออกมาไลฟ์สดถ้าผู้ใด อันยังบ่ทันผ่านนะ ต้องออกใดเพื่อนบ่ทันครบกะไปหาเพื่อนให้ครบ เพื่อนนะหาบ่อยากสัมหาหน้าที่ดอกพี่น้อง หน้าที่นี่จะเป็นหางงูปลาปลางมงม งมงมเศร้าๆไปยังสั่นละตอนนี้ก็ไปหาเบิงผู้ที่เป็นแล้วผู้ที่ผ่านแล้วก็ไปหาเบิง มองละนิดมองละน้อยก็เอามาก็มีนั่นมา ไม่ นั่นไม่นี่มาส้มนิดนิดน้อยๆเพราะเป็นกระแส <laughs> แล้วก็ส่งนั่นส่งนี่ มาผู้ละนิดผู้ละน้อยก็โอเคแล้วผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อจ้าเด้อ ยินดีต้อนรับนะคะยายอ้วนยินดีต้อนรับเพื่อนหมดทุกคนคนผ่านแล้วเขาก็บ่ค่อยออกมาไล่แล้วล่ะเขาก็สิลงแต่คลิปอย่างเดียว เพราะว่า แต่ว่า ถ้าเป็นเพจ สู้ๆกันเด้อพี่น้อง ได้มาทางนี้แล้วก็สู้ เพราะเงินอยู่ในอากาศก็สู้ลองเบิ่งเบิ่ง มีประมาณ10กว่าคนนี่แหละ10กว่าคน แต่เขาตอบทุกคนเขาไม่ตอบของยายอ้วนคนเดียวเป็นเพราะเมงทำป้ายสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นั่นเป็นปัญหาของเจ้าไม่ใช่ปัญหาของฉันเราไม่ขี้เกียจ AI ตรวจสอบทุกวันนะคะ AI ตรวจสอบทุกวันเพราะฉะนั้นก็ส่งการบ้านทุกวันส่งการบ้านทุกวันอย่าได้ขาดอย่าได้ขาด บ่ถืกบ่ถืก บ่ถืกแล้วบ่ถืกแล้ว บางคนกับบ่ฮู้เนาะบางคนเขาบอกไปก็สิจะหายเฮาอีกต่างหาก ก็เขาก็ มีนิดๆหน่อยๆเต้นนิดหน่อย <laughs> เต้นนิดหน่อยออกกำลังกายออกกำลังกายยายอ้วนอ้วนมากเลยอ้วนมากแต่เราไม่ขี้เกียจ AI ตรวจสอบทุกวันนะคะ AI ตรวจสอบทุกวันเพราะฉะนั้นก็ส่งการบ้านทุกวันส่งการบ้านทุกวันอย่าได้ขาดอย่าได้ขาด มาคุย นัวหัวมวนนะกันนะพี่น้อง บัดนี้ เพื่อนครบแล้วก็มาเก็บนาทีเก็บปันใดก็บ่ แล้วจักเถื่อ เก็บมาจากว่าจากเพื่อนก็บ่แล้ว สู้ๆกันเด้อพี่น้อง ได้มาทางนี้แล้วก็สู้ เพราะเงินอยู่ในอากาศก็สู้ลองเบิ่งเบิ่งชอบ แต่ก็ช่างเถอะมันเรื่องของเขาปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา ยายอ้วนน่ะไปคอม <laughs> ว่าสิบ่เป็นนี่ยังหรือเป็นแล้วก็เป็น ได้หลายเทื่อแล้วเป็นหลายเทื่อแล้ว กินยากินยาพี่น้อง หลังยังไม่ใหญ่ยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่ <laughs> ยังไม่ใหญ่จ้ายังไม่ใหญ่ หลังน้อยๆยังบ่ทันได้ครบอยู่เด้อพี่น้องยังบ่ทันได้ครบไปบ้านครบสุกคนอยู่ ยังตอบคอมเมนต์ไม่หมดนะคะ ให้ครบ 5,000 กับ 60,000 นาที 60,000 นาทีหาเพื่อนก็บ่ยากเท่าอันหานาทีดอกพี่น้องนั่น <laughs> อยากฮอดมื้อนั้นคือหมู่เพิ่นเด้ ยายก็เลยสู้ ว่ามันฮอดแล้วมันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นจั่งใด อยากฮอดคือเพิ่นกันมาเกี่ยวกับตรงกับไตบ่ยายอ้วนเจ็บ บางเทื่อก็เจ็บนี่ ส่วนมากสิเจ็บซีกซ้ายมากกว่า บ่ว่าสิเป็นข้างหลังหรือเป็นข้างหน้าก็สิเจ็บซีกซ้ายเด้อ บ่ได้จะฮ้ายเด้อ AI ไม่ได้โมโหนะ ไม่ได้โมโหนะ AI แต่ว่าพูดความจริง พูดความจริง ยายอ้วนพูดความจริงนะ ก็แวะได้เด้อจ้า บ้านหลังน้อยยินดีต้อนรับเพื่อนหมดทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ คนค่ะ ผ่านไปผ่านมา ส่งไม่เคยขาดค่ะ ส่งไม่เคยขาด ปานงมเข็มในมหาสมุทรแหละพี่น้อง จักว่าเป็นอีหยังก็บ่รู้ บางเทื่อก็เจ็บใต้นมนี่ เจ็บใต้ราวนมก็บ่รู้คือกัน มันเจ็บอยู่ข้างในอะ เจ็บอยู่ข้างใน งานยายอ้วนก็ มัน เดี๋ยวนี้มันมีบ่หลาย มีบ่ค่อยหลาย